รู้ได้หนึ่งในนั้น ลำยังไหลขีดเดียวนะเนี่ย
ว้า มีทอมโตอีกอะ
สมรักเนาะ
โอ้ คันว่าปลาหลุดไปผู้กอง โอ้ ตัวบักใหญ่นี่นะ
7 โลที่
ปลาเจ็ดของเดียวนะ เปิดล็อกไปประมาณนี้ ลงไปหามัน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ตะเดียว ตะเดียวยาน เดี๋ยวนี้
ยังไม่หามันดิ
ตะเดียวก่อนนะ ตะเดียว ตะเดียวยาน ยาน บ่แม่นคนหรอก
โอ้ โลกว่า
โอ้โห ได้หรอกว่าขีดเดียวนึงอะ 2 ขีดเลยนะ อ้วนจังเออ ประมาณ 2 ขีดได้อยู่ โอ้ ตาดีอยู่ บ่บอดหรอก โอ้ มิลเดียว จะหลุดแล้ว เหนียวจังตรงนี้
กัดปากลัง เข้าปากลังดิ
รีบหลุมออกกัน สู้มันลำฟู
มันไข่ติล่ะ
หวน ไข่ ไข่เริ่มไข่แล้ว
บ่ โอ้ เบิ่งไกลๆ โตป้อมๆ นึงใช่ปะ
อ่ะ ที่ปลาไทยวะเนี่ย
โอ้
แล้วทีนี้เนี่ย เบิดแล้ว ปลาบ่มีแล้ว
ได้อีก เดี๋ยวได้อีก 2 โลแล้วเนี่ย
ฟูบ่ ฟูบ่ ฟู เดี๋ยวบ่ฟู ฟูนะ
เอ๊ะ ปลาหน้านี้ตัวใหญ่เนาะ บ่คือวังหน้าหนาวหน้าหั้นนะ
คนละ
เอา รีบมากิน รีบมากินเด้อ
มันนอนเล่นก็มากินเลยเว้ย มันรู้ว่านอนหลับอยู่ มันขี้ค้านปลุกอะ
ปลาตะเพียนเอ้ย นินน้อยก็ได้อะ น้อยจัดอะ นิลใหญ่ตัวหนึ่ง แม่แดดแป๊บเดียวแล้วก็ฝนมาโลดอะเนาะ ร่างกายคนมันสิเป็นจั่งใดเนี่ย แย่เด้ผมอะ สาประกาศแบบนี้
โอ้ ปัดไปห้างนี้ เออ เอา จับกันก็ได้วะ
เอาคือไขว้กันจั่งซั้นน่ะเหรอ <laughs> ฮะ บ่ไขว้ บ่ไขว้
เออ เดี๋ยวของยอยืมกันเนี่ย แล้วตอกแกงให้แล้ว